ไม่ได้เปิดกล้อง <laughs> ขออภัยด้วยก็สวัสดีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เรามีข่าวสารบ้านเมืองนิดหน่อยนะคะ อยากให้ท่านรอง สักนิดหนึ่งนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมประภาส ศรีจันเวียงรองผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาร่วมตักบาตรเช้าวันเสาร์นะครับ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองเช่นเคยครับซึ่งวันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความสดใสครับ แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนหัวหน้าส่วนราชการมาร่วมตักบาตรกันมากมายครับ
ค่ะ
สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอยู่ในสถานการณ์ปกตินะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ตามที่ข่าวโซเชียลออกมาเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าก็ให้เข้าใจสถานการณ์นะครับ แล้วก็พวกเราในฐานะเป็นจังหวัดชายแดนก็ทางด้านความมั่นคงคือทางทหารก็ดูแลพื้นที่ชายแดนอยู่เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสุรินทร์แล้วก็พี่น้องชาวไทยก็ให้อุ่นใจมั่นใจนะครับว่าเราจะดูแลอธิปไตยและก็เป็นแผ่นดินไทยของพวกเรา พวกเราส่งกำลังใจไปให้ทหารเยอะๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับไทยนี้รัก สงบแต่รบไม่
รบไม่ขาดค่ะแฮชแท็กเลยนะคะทุกคนขอบคุณท่านรองประภาสศรีจันเวียงพร้อมคุณนายด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ